สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการแทรกสอดของแสงผ่านสลิตคู่นะครับเนี่ยหน่อยครับ อันนี้คือหน้าคลื่นนะครับ หน้าคลื่นแสงนะครับ อาจจะเป็นแสงเลเซอร์หน้าคลื่นนะครับ แล้วก็มากระทบกับช่องเห็นไหมครับ ช่องแคบสองช่องซึ่งห่างกันดีนะครับ เรียกว่าสลิตคู่นะครับ แล้วเกิดการเลี้ยวเบนตรงนี้นะครับ เลี้ยวเบนแล้วก็ไปแทรกสอดตรงที่ฉากตรงนี้นะครับ ก็เกิดเป็นลวดลายของการแทรกสอด อ่า E นี่คือแทรกสอดแบบเสริมเนาะ N นี่คือโหนดนะครับ โหนดคือที่เป็นสีดำๆนะครับตรงนี้ แล้วก็ E เอ ศูนย์ เอ็น หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ็น สอง เอ สอง ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเคนะครับ แต่ทีนี้โจทย์ให้หา x ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็น เอ หนึ่ง นะครับ ก็คือแถบ แถบสว่างแถบแรกนะครับ หรือ antinode ที่หนึ่งนะครับ อันนี้แถบสว่างกลางนี่เรียกว่า เอ ศูนย์ นะครับ แสดงว่า n เนี่ยเท่ากับหนึ่งนะ n คือตัวที่ตัวห้อยนี่นะครับ อ่าดังนั้น เราพูดถึงแถบสว่างเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้สูตรนะครับ อ่า d sin นะครับ ซีต้าเท่ากับ n lambda อันนี้แถบสว่างนะ แต่คือถ้าเกิดเป็นแถบมืดของสลิตคู่เนี่ย d sin ซีต้าเท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง lambda นะครับ แต่กรณีนี้นี่คือแถบ แถบสว่างนะครับ หรือแทรกสอดแบบเสริมนะครับ อันนี้แถบมืดหรือแทรกสอด แบบหักล้างนะครับ อ่าทีนี้เราจะต้องเลือกใช้สูตรนี้นะครับ เพราะว่าเรามาพิจารณาที่ x ตรงแถบสว่างนะครับ อ่าเข้าใจไหมครับ อ่าก็ใช้สูตรนี้นะครับ แล้วไซน์ซีต้าล่ะไซน์ซีต้ามันคือตรงนี้ครับ ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้เห็นไหม ซีต้าคือตรงนี้ อ่าซึ่ง ไซน์ซีต้ามันคือข้ามนะครับ ข้ามฉากใช่ไหมครับก็คือ x ส่วนส่วนส่วนตรงนี้นะ มันคือ x ส่วนสมมติว่าครูให้เป็น r แล้วกันตรงนี้นะ แต่ว่า เนื่องจากว่ามันเป็นการประมาณนะครับ r มันก็ประมาณกับเท่ากับ l นะครับ l คือตรงนี้ นั่นมันก็คือสูตรก็เป็น dx ส่วน l นะครับ ไซน์ซีต้ามันก็คือ x x ตรงนี้นะครับหารหารข้าง ข้างนี้ r ก็คือ l นะครับ เท่ากับ n lambda เราใช้สูตรนี้นะ เขาต้องการให้เราหา x นะครับ ว่ามีค่าเท่าใดนะครับ แล้วก็แค่ย้ายข้างธรรมดา อันนี้ l l หารอยู่ใช่ไหมย้ายไปไปคูณ D คูณอยู่ย้ายไปหาร แค่นี้ครับ ที่เหลือก็แทนค่านะครับ n คือหนึ่ง lambda ล่ะเห็นไหมครับความยาวคลื่นนี่คือ lambda นะ หน่วยเป็นเมตรนะครับถ้าเป็นนาโนต้องคูณสิบกำลังลบเก้าด้วยนะ L เขาบอกว่า หนึ่งเมตรนี่ตรงนี้นะ D ก็คือ ระยะห่างระหว่างสลิตก็คือ D คือตรงนี้ ระยะห่างระหว่างช่องนะครับ ไม่ใช่ความกว้างของช่องนะครับเป็นระยะห่าง ก็คือ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสามนั่นเองนะครับก็หาร หารไปนะครับ ข้อนี้ง่ายเลย ก็เหลือเลขยกกำลังหารกันก็มาเลยครับ ลบกันแต่อย่าลืมลบกับลบนะ ไม่ใช่ลบสามอย่างเดียวนะครับลบลบเป็น บวกนะครับ ลบเจ็ดบวกสาม ลบสี่นะครับเมตรนะครับ นี่คือคำตอบนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับมีอะไรสงสัยสามารถ คอมเมนต์ถามในคอมเมนต์นะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ